หลังจากเมื่อวานนี้ทองคำขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,874 US dollar per ounce นะคะ จะเห็นได้ว่าทองคำเริ่มกลับมาได้รับแรงกดดันแล้วค่ะ สาเหตุสำคัญแน่นอนค่ะ มาจากเรื่องของการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 ที่ดูเหมือนจะมีความคืบหน้าต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะทางอย.ของสหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะพิจารณาอนุมัติวัคซีนต้านโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์แล้วก็ BioNTech ภายในวันพฤหัสนี้นะคะ ถ้าหากว่า FDA อนุมัติเท่ากับว่าสหรัฐจะมีการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 เป็นครั้งแรกในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เองเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนสินทรัพย์เสี่ยงในตลาดสหรัฐให้ปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็กดดันทำให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงมาค่ะ แต่ค่ะถึงแม้ว่าทองคำจะลงมานะคะ แต่ว่าทองคำยังปรับตัวลดลงในกรอบจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนทองคำตลอดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ ดอลลาร์ในระยะนี้อ่อนค่าเพราะความหวังเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้น 2 ปัจจัยนี้จะถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ แล้วก็อยากให้นักลงทุนทองคำติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ ถ้าหากว่าออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังได้เมื่อไหร่ เชื่อได้ว่าทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นได้ แต่การปรับตัวขึ้นของทองคำยังต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรที่อาจจะออกมาจากข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนต้านโควิด -19 ค่ะ ดังนั้นนักลงทุนต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังค่ะ
ไม่พลาดทุกข่าวสารการลงทุนทองคำนะคะ อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ ylgbullion.co.th หรืออาจจะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Twitter แล้วก็ YouTube YLG Bullion ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน YLG ทุกคนด้วยนะคะ